กทมนะครับพยายามจัดระเบียบทางเท้าบริเวณสยามสแควร์ประตูน้ำนะครับแล้วก็บริเวณแถวสีลมนะฮะวันนี้บรรดาผู้ค้าเนี่ยปกติก็จะกลับมาค้าขายเป็นวันแรกของสัปดาห์โดยเฉพาะที่บริเวณหน้าสยามสแควร์ซึ่งปกติคนที่มาแถวนี้ก็จะรู้กันดีว่ากลางคืนนะฮะจะมีตลาดให้คุณเนี่ยได้ช้อปปิ้งกันแต่ว่าวันนี้กทมเอาจริงเอาจัง
ครับ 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 และตอนนี้นะครับผู้สื่อข่าวของเราคุณสุภวิทย์ไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นนะครับไปติดตามสถานการณ์สดๆที่สยามสแควร์กับคุณสุภวิทย์ครับ
ครับคุณณัฐคุณมนชัยครับการจัดระเบียบทางเท้าย่านสยามสแควร์โดยกรุงเทพมหานครขณะนี้กลุ่มผู้ค้ากำลังรวมตัวกันนะครับแล้วก็ถือป้ายประท้วงเรียกร้องให้ทางกรุงเทพมหานครขยายเวลาการจัดระเบียบทางเท้าออกไปก่อนนะครับจนกว่าจะสิ้นปีนี้และยืนยันด้วยว่าในเย็นวันนี้จะมีการจัดระเบียบทางเท้าตามปกตินะครับรวมถึงว่าจะมีการค้าขายตามปกตินะครับโดยรอที่จะให้มีการนำสินค้านะครับจากรถตู้แล้วก็รถบรรทุกลงมาตั้งแผงค้าตามปกติครับ จากมาตรการจัดระเบียบทางเท้าของทางกรุงเทพมหานครประกาศห้ามขายของบนทางเท้าตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมานะครับในพื้นที่ย่านประตูน้ำราชประสงค์และสยามสแควร์โดยมีเจ้าหน้าที่เทศกิจกระจายกำลังดูแลความเรียบร้อยอย่างเข้มงวดครับสำหรับพื้นที่ย่านสยามสแควร์ขณะนี้มีการรวมตัวกันของกลุ่มผู้ค้านะครับยืนถือป้ายประท้วงร้องขอความเป็นธรรมอยากวอนให้กรุงเทพมหานครขยายเวลาการจัดระเบียบออกไปจนถึงสิ้นปีเนื่องจากว่าพื้นที่ใหม่ที่ทางกรุงเทพมหานครจัดไว้รองรับบริเวณใต้ทางด่วนพงพระรามนะครับยังไม่แล้วเสร็จและอยากขอความเป็นธรรมจากผู้ค้าย่านสยามสแควร์ซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็เป็นผู้มีรายได้น้อยหาเช้ากินค่ำครับ สำหรับสถานการณ์ในตอนนี้ผู้ค้ากำลังสังเกตการอยู่นะครับเตรียมที่จะนำสินค้าจากรถตู้รวมทั้งรถกระบะลงมาตั้งแผงค้าหากเจ้าหน้าที่เทศกิจมาก็จะมีการเจรจาเป็นหลักนะครับขณะนี้ก็ยังไม่มีการนำสินค้าลงมาตั้งขายครับเนื่องจากว่าอีกสักครู่นี้นายวัลลภสุวรรณดีประธานที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะมีการลงพื้นที่ตรวจสอบการจัดระเบียบที่ย่านสยามสแควร์แล้วก็อาจจะมีการเจรจากับทางผู้ค้าด้วยครับ อย่างไรก็ตามครับขณะนี้ก็มีการเผยแพร่หนังสือเรียนถึงปลัดกรุงเทพมหานครจากปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับให้มีการระงับการจัดระเบียบแผงค้าจากที่มีประชาชนครับแล้วก็ผู้ค้าจำนวนห้าร้อยกว่าคนร้องเรียนที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาลไปเมื่อวานที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามครับยังไม่เป็นที่แน่ชัดครับว่าเอกสารดังกล่าวเป็นของจริงหรือไม่ซึ่งก็จะต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปครับ และนี่ก็คือบรรยากาศเรื่องของการจัดระเบียบทางเท้าบริเวณสยามสแควร์ซึ่งทางทีมข่าวนาว ยี่สิบหก นั้นจะยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานสดเข้าไปครับทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่นี่ครับ
ครับขอบคุณคุณสุภวิทย์ครับชัดเจนนะครับว่าจัดระเบียบที่สยามสแควร์ยังไม่จบก่อนหน้านี้ทางกรุงเทพมหานครขึ้นป้ายด้วยซ้ำไปว่าภายใน สิบห้า สิงหาคมต้องจบท้ายที่สุดเอาแผ่นป้ายมาทับวันที่เดิม ล้มเหลวครั้งที่หนึ่งเมื่อเดือนสิงหาคม ถ้าวันนี้กรุงเทพมหานครไม่สามารถจัดระเบียบได้อีก นี่หมายถึงกรุงเทพมหานครล้มเหลวในการเจรจารอบที่สองครับ
ครับ